เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมรู้สึกว่ามีความสุขมาก การที่เราทำความดีมันไม่ได้แปลว่าเราไม่มีสิทธิ์จะสนุกกับมัน
เป็นกิจกรรมที่เราได้มาเรียนรู้ครับ บางทีเราคิดว่าการปลูกป่าเนี่ยก็คือไปขุดหลุมปลูกต้นไม้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราได้เรียนรู้เนี่ยเราจะใส่ใจมากขึ้น ใครไม่ทำไม่เป็นไร เราทำให้เขาเห็นก่อน เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นรอบๆข้างที่เห็นเราทำได้
ได้ทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง แล้วก็ให้กับธรรมชาติเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็สามารถช่วยเราได้หลาย ๆ เรื่อง เช่นเรื่องอากาศ เรื่องของมลพิษต่างๆ ที่มันสามารถที่จะดูดซับได้
เป็นการสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกแล้วก็ให้กับสังคมด้วย ต้นไม้มีความสำคัญตั้งแต่สิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆไปจนถึงมนุษย์เราด้วย การปลูกป่านะครับสามารถทำให้อากาศดีขึ้น ฟอกมลพิษ ทั้งฝุ่นทำให้โลกนี้ดีขึ้นนะครับ
ก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆ แบบนี้กับ CP
เราได้มาทำประโยชน์ให้กับผืนป่า
เมื่อก่อนคิดว่ามันยาก คิดว่าเราไม่สามารถทำได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะดูแลได้ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าลงมือทำได้ง่ายขึ้น
เพียงเราอะช่วยกันปลูก ช่วยกันรักษาเขาอะเขาก็จะมอบสิ่งดีๆ คืนให้เรา
อย่ามัวแต่คิดนะคะ มาปลูกกันคนละต้น2ต้นนะคะ เริ่มจากวันนี้เลยค่ะ
ช่วยกันครับปลูกคนละต้นครับ ประเทศไทยมี 70 ล้านคนผมว่ามันก็ได้ 70 ล้านต้นแล้วนะ เราจะได้มีอากาศที่ดีกันท้ายที่สุด คนที่ได้ประโยชน์ก็คือตัวพวกเราเองนั่นแหละ
เรามาร่วมกันเปลี่ยนแปลงโลกนะคะ ลงมือทำสิ่งที่ดีคนละเล็กคนละน้อยนะคะ เริ่มจากสิ่งที่ใกล้ๆตัวเราก่อนก็ได้
ระบบนิเวศดีเนี่ยมันก็ทำให้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมที่เราพบเจอในแต่ละปีเนี่ยมันลดลงนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้